ถ้ากำลังมองหาโฟมดีๆสักหนึ่งหลอดนะคะดาด้าอยากแนะนำโฟมไฮยาจากกิฟฟารีนหลอดนี้นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโฟมที่ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวหน้านะคะ ไม่ว่าผิวแห้งผิวมันหรือผิวผสมก็สามารถใช้โฟมหลอดนี้ได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ผิวแห้งนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ จะไม่ทำให้ผิวของเราแห้งกร้านนะคะ ส่วนคนที่ผิวมันก็จะช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ เป็นโฟมที่มีไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วยนะคะสำหรับโฟมหลอดนี้ต้องบอกว่าดาด้าใช้แล้วรู้สึกชอบมากนะคะ ฟองจะนุ่มมากนะคะ สัมผัสสัมผัสไปที่ผิวหน้าเนี่ย ก็จะรู้สึกได้เลยว่าเราอยากล้างหน้าได้นานมากมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟองจะนุ่มค่ะ แล้วเวลาล้างออกก็ออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหลังจากที่เราล้างเสร็จเนี่ย เราก็จะรู้สึกได้ถึงผิวกระจ่างขึ้นนะคะ นุ่มขึ้น ชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาล้างจะได้กลิ่นหอมสดชื่นนะคะทำให้เรามีความสุขนะคะ ไปอีกหนึ่ง step ในการอาบน้ำด้วยนะคะสำหรับโฟมไฮยาหลอดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ขนาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ยังไงก็ฝากโฟมไฮยาหลอดนี้ไว้ด้วยนะคะ